จารย์นัน Master NLP นะคะ สำหรับลายมือท่านนี้ก่อนอื่นขอขอบคุณที่ท่านให้ลายมือนี้มาได้ทำนายและเป็นวิทยาทานกับผู้ที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ลายมือ ลายมือท่านนี้ เส้นชีวิต คมชัดลึกยาว มีความสุขนะคะ มีความสุขอายุยืนยาวแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วมีเส้น อุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือ เส้น สมอง ยาวนะคะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่เอาตัวรอดเฉลียวฉลาดได้ดีนะคะ แล้วก็เส้นชีวิตห่างจากเส้นสมอง เป็นคนค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ฟังคนอื่น ค่อนข้างจะดื้อรั้นนะคะ เส้นใจค่ะ เส้นใจ มีตรงนี้เป็นเกาะนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสายตาให้ดูแลสายตาด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นวาสนา ขึ้นไป แค่นี้แหละค่ะ มาถึงที่ลาภลำบากนะคะ ใน ตั้งแต่เกิดมาก็มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย พอมาถึงตรง ช่วงอายุ ประมาณกลางคนนะคะ ก็ ต้องทำด้วยลำแข้งของตัวเอง ต้องดิ้นรน เหน็ดเหนื่อย ทำงานด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้เงินมา แต่ว่าเป็นคนที่มั่งมีเงินทองค่ะ ดูจากเส้นการเงินนะคะ จะมีเป็นรูปตัว Y นะคะ ตัว Y ลักษณะนี้จะเป็น แก้วปากกว้างแก้ววายนะฮะที่รองรับเงินทอง ให้นำ แก้วที่ปากกว้างใส่เหรียญใส่เศษตังค์นะไปวาง บูชาไว้ที่หน้าหิ้งพระนะคะ จะได้รับทรัพย์สมบัติได้รับเงินทองเข้ามามากมายนะคะ แล้วมีเส้นพุทธค่ะ เส้นพุทธ สามารถเจรจาค้าขายได้ สามารถเป็นวิทยากร เป็น ครู เป็นครู เป็นโค้ช เป็นผู้นำ เป็นนักพูดนะ หรือ สามารถที่จะพูดค้าขายได้ เจรจาได้นะ เป็นมาอยู่เนินพุธ ส่วน มีเส้นแยกตรงนี้นะคะ เป็นแยก เป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสารคนนะคะ แล้วก็ อย่าให้ใครยืมตังค์ เดี๋ยวจะไม่ได้คืนนะคะ เป็นคนที่เงินทอง ตรงนี้ ไหลมาเนืองๆนะ มีเส้นมันนี่เอ็ม แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ชอบทำบุญ ใจบุญ สุนทานนะคะ เป็นคนที่ เสงี่ยมเจียมตน คือรู้จักพอดีในความเป็นอยู่ ชอบทำงานเป็นจิตอาสา เสียสละเพื่อคนอื่น และก็ไม่ชอบพึ่งพาคนอื่น ไม่ชอบพึ่งพาใคร มาดู อันนี้ก็คือซีกซ้าย แล้วก็มีตรงนี้มีดวงตาวิเศษตัวตานกฟินิกซ์ก็เป็นคนที่หยั่งรู้เหตุการณ์ได้ ก็เรียกนักประเมินสถานการณ์ คาดการณ์ได้ล่วงหน้านะคะ ชีวิตก็มีความยากลำบาก เพราะว่าเนินลำบากเนี่ยลึกบุ๋มนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทีเดียว คนเห็นคนชอบนะคะ เส้นการเดินทางมีค่ะ อาจจะได้เดินทางไป ต่างประเทศนะ หรืออาจจะเจรจาติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติได้นะคะ แล้วก็มีเส้น จากเนินนี้ขึ้นมานี่ค่ะ เป็นเส้นวาสนา เส้นวาสนาขึ้นมาก็ชีวิตสุขสบาย ชีวิตมั่งคั่งในบั้นปลายชีวิตเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะ มีเงินเก็บมาก แก้เคล็ดโดยที่หาแหวนมาใส่นะ ใส่ไม่งั้นเงินทองก็จะรั่วไหลออกไป เอาแหวนมาใส่ที่นิ้วกลางนะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นปัจจุบันนะคะ เส้นชัดนะคะ เส้นชัด เส้น ชีวิตชัด แล้วก็ มี ตัว V นะ ได้มีความสุข มีเงินมีทอง V Victory สัญลักษณ์ V แล้วก็สมองเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็ เส้นวาสนา มาถึงเส้นใจค่ะ เส้นใจ สวยงามนะคะ แล้วก็มี วงแหวน ตรงนี้เป็นคนที่ทำบุญ ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ใฝ่ธรรมะ แล้วก็ เส้น การเงินนะ มีเกียรติยศชื่อเสียงทำงานดี แล้วก็มีเงินทองไหลเข้ามา เป็นตัว V มี เส้นวาสนาขึ้นมานี่นะคะ มี หลักทรัพย์ที่มั่นคง เก็บเงิน เอาไปฝากธนาคารหรือซื้อเป็น อสังหาริมทรัพย์ก็จะดีนะคะ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่นะ ได้เงินก้อนใหญ่ มาดูที่ส้นมือบ้าง มีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลักฐานได้ เงินเมื่อ อายุ บั้นปลายชีวิตเนาะได้เงินที่จะ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะ มีเส้นตรงนี้ก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มีคนที่คอยช่วยเหลือในเวลาทำงานใดๆมีปัญหาสักใดๆก็จะแคล้วคลาดจะปลอดภัยมีคนช่วยเหลือมีทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นที่ช่วยเหลือคนอาจจะเป็นสามี หรือญาติใกล้เคียงที่ช่วยเหลือแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเรานะเพราะว่ามี Sixth Sense มีสัมผัสที่6แล้วก็ตรงนี้ก็เส้น เป็นเส้น การเงินนะคะก็จะมีการเงินไหลเข้ามาแล้วก็เป็นเส้นลูกน้องนะคะลูกน้องขาดขาดแหว่งแหว่งหน่อยหนึ่ง ก็ต้องระวังหน้าดีลับหลังเนี่ยก็ จะ ไม่ดีกับเรานะคะเขาเรียกต่อหน้ามะพับลับหลังตะโกก็มีเส้นการเดินทางนะฮะอาจจะมีการเดินทาง นะคะแล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานเป็นคนที่จะเหน็ดเหนื่อยในการได้เงินมา ที่จะมีเงินทองใช้ก็เหน็ดเหนื่อยต้องรู้จักเก็บ ในบั้นปลายชีวิตก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีเงินนะคะเพราะว่าอยู่ใน ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยลูกน้องอาจจะ ซื่อตรงได้ยาก นะ จะใช้ใครทำงานเขาก็มักจะเรียกสินจ้างรางวัล ก่อนเสมอไปเนี่ย50 ปีเนี่ย ก็จะได้รับเงินก้อนนะรูปดอกบัวตรงเนินเนปจูนนะ ตรงนี้ สิ่งดีๆเข้ามานะต้องคว้าไว้อย่าให้โอกาสมันลอยนวลนะ ค่ะ สำหรับมือนี้ ก็ขอขอบคุณเจ้าของลายมือ แล้วก็อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอให้โชคดีแล้วก็มีชีวิตที่ราบรื่นค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Coach Master NLP สวัสดีค่ะ